มาเลย
อะไร อะไร
นี่ค่ะ โอ้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย
วิ่งมา วิ่ง วิ่ง วิ่ง
โอ้ โอ้ โอ้ย
ถ่ายไป ถ่าย
สวัสดีค่ะ ช่องโรดีแชนแนลค่ะ วันนี้มาตกปลาที่ในช่องว่างกระชังอีกสักหนึ่งวันนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวหรือเปล่า แต่ว่ามาลุ้นกันค่ะ วันนี้เหยื่อที่เอามาก็มีทั้งเหยื่อปลาทูแขกแล้วก็เหยื่อกุ้งนะคะ
ฮะ รอซื้อปลาอยู่ รอซื้อปลาอยู่ แล้วก็ที่จะได้
ว่า
ปลา
โอ้โห
อู้ปลาอะไรอะสังปานเฮ้ยกุกกระมง
ไอ้ กระมงอ่ะ
ใน
มอง
เอ้ย
ในกล้องพี่อยู่ไหนอ่ะอ๋อ
นี่นี่นี่ค่ะ
มองหากล้องหามันเถอะ
โอ้ย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้นี่ปลากระมงค่ะ
หาไม่ก่อนหาไม่ก่อน
มันกลืนแล้ว รบกวนหน่อย
อะไรอ่ะ
มันกลืนแล้ว
เลยเนี่ย
จ้ะ
มัน รวยไม่รู้ทำปืนดีกันบ้าง อ๋อ
ปลาเป็นอีกแล้วมั้ง ปลาเป็นไหม
วันไหนจะไม่ใช่มั้ง
ทำไมติดอะไรเหรอ
อะไรอ่ะ กระมงเนี่ย
ปลากระมง
กระมงข้าวดีนะ
ปลากระมงค่ะแล้ว
<laughs> ปลาฟ้าวไว้บ้างปลาฟ้าว
ฮ่าปลากระมงค่ะ
ปลาไม่กินเลยปลาฟ้าว
ไอ้มันติดมันพุง
ก็หมดเลย
อ๊อบป๊อบโอ้ย
ปลาฟ้าวปลาฟ้าว
ว้า
ปลาเงียบมากนะกำลังเปลี่ยนเป็นเหลือกุ้ง
ปลากระมงค่ะ
ปลาอีกแล้ว
อันปิดได้เลย
ภายเนี้ย แดงครับผมมีกุ้งนะครับเมื่อกี้ มีลูกครับ
ต้องย้อนตึ้งไหมต้องย้อนตึ้งทองไหม
ฮะ เฮ้ยมันลอยนิดนึง
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอีกแล้ว
รอ
เดี๋ยวเปิดกอให้ได้ไหมอ่ะ
เปิดเลย
ปลาอะไรครับอะไรครับเอ้ยอ้าวข้างปานเร็ว
อะไรน้อย อะไรน้อย
อุ้ยข้างปานตัวใหญ่ของน้อย เอ้าหลุด ข้างปานค่ะหลุดไปแล้ว
แล้วครับปลาอีกแล้ว ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ตัวใหญ่แล้วนะแต่
นี่ยังไงยังไง ปลาอีกแล้วครับ
เออ อ่า โอ
โอ้้ตามะ
โอ้
ใหญ่อีกแล้ว
ปลาตะมะค่ะ
โลแปด
นี่ปลาตะมะค่ะ
เอ้าเอ้าต้องถือ
โอ้โอ้อันปลาอะไรปลาอะไร
มอง
กระมงตัวสวยค่ะ นี่ นี่ กระมงไซส์สวยเลยค่ะ
ลองเล่นมาถอยหลัง
เดี๋ยว เฮ้ยเชี่ย นี่ กระมงไซส์สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ
มันหมานอยู่ อะไรอะไรอะไร
อ้า
เอาเหยื่อ
เฮ้ยข้างปลาตัวสวยค่ะ นี่
แต่เราไม่แย่งตก
เออก็มาตกเหยื่อเยอะๆปลามันจะมาไหม
นี่ค่ะข้างปลาตัวสวยค่ะ เอาหางกุ้งตกเลย
ยังตกอยู่
มาดิ น้อยมานั่งฝั่งนี้อ่ะนั่งตรงข้ามพี่ทีอ่ะปลามันจะนั่น
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่
โอ้ไม่รู้ตัว สงสัยจะเป็นปลาเป็นอีก
โอ้ข้างปลาใหญ่ โอ
โอ้ โอ้
ตัวใหญ่เลยครับผม
รู้ข้างผม
โอ้
ผมได้ปลาเป็นตัวใหญ่เลยมาไปแล้ว
ข้างไฟ นี่ค่ะ ตัวสวยเลยค่ะ อุ้ย
ได้
เอาเล็บ นี่ค่ะ
มันทำสิ ว่าไง นั่นหรอกฉันมาเนี่ย ว่าเราก็ได้ เดินไปทางนี้ก็ได้ เดินไปจับแม่งเลย
น้อยพี่จะบอกว่า มันกินหัวกุ้ง
เนี่ยแต่เขากุ้งทั้งตัวเลย
กุ้งอย่าทิ้ง
พอได้ดู ได้เนื้อไก่ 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 ไก่
นั่นเดี๋ยวดูน้อยนะ
เป็นผ้าอีกตรงไหม ถ้าติดเดี๋ยวพวกนี้เรา พวกนี้มันคอยให้นะ
ไม่รู้ปลาอะไร
เอาเยอะวะ อืม
เออ
กระมง
ใช่เหรอ
ใช่
กระมงค่ะ
ท่านรถมันเป็นที่บ้าน ที่บ้านแต่เราไปด้วยที่บ้าน
นี่ค่ะกระมงค่ะ
ที่รถอันห้าที่ผม
ไม่มี
นี่ไปยังใส่บ้าน
ไม่
ไม่ได้เลย
ไม่รอดมันไม่ไหวอะไรบางอย่าง
เอาไหม
มันแน่มันรอดนะ
เอาล้วนมึงตบเงิน
ทำเป็นว่าจริงตาย
ตัวเพื่อนล้วนเอาไม่ใช่อย่างแพ้
ไม่ได้น้ำแล้ว
ปลาดี ล้วนมันเนาะ
ขึ้นมาเล่นมาเนี่ย
โอ้ไม่พูดเลยวิ่ง ว่าคุณชวนอร่อยอย่าพูดขึ้นไม่ใช่เห็น
โอ้ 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 ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอาวิ่งมาวิ่งวิ่งอย่างไรไหม
ตัวไม่ใหญ่บาง
กระมง
โอ้ย
เอาวิ่งมาวิ่งมา
ตัวใหญ่อยู่ใช้ได้อยู่
โยโยโยค่ะ
เอาวิ่งไปเอาวิ่งไป
โอ้ย โอ้ยปลากระมงค่ะ
โอ้ยลูกหมูปลาไม่ลงเลยละ
ค่ะ
หน้าตามันนี่
นี่ปลากระมงค่ะ
ปลามงเฉยเฉยเฉย
กระมง
ปลามงเฉยเฉยลูกหมูปลา
ลุงมงไล่บ้างค่ะนี่
ลูกหมูปลาหัวมันหุม
อ๋อ
ลูกหมูข้าวหมูข้าวนี่หมูข้าวคลิป
กระมงพร้าวค่ะเนี่ยค่ะนี่
คลิป พุ่งไงนี่พุ่งไง พุ่งเลยมันจริงๆ พุ่ง แล้วนี่
ตัวสวยค่ะ
ในจังหวัดโรนจัด โรนเป็น ไอ้นั่นที่นี่ รู้
มันคืน
เดี๋ยวนะ
วันนั้นถึงเข่งถึงเข่งที่ ต้องต่ำใจตรงนี้ตรงเช้าไม่ว่าใคร ตรงเช้ามันที่ตาย
รบกวนอีกแล้วเอาไป
ความนำร้อนรวยนี่ตรงนี้
ไม่เป็นไร สวยจะหาเอง
โอ้ โอ้ยแม่ ดึงแรงยังกับปลาใหญ่ เลย ค่ะ
ของเรามันก็พี่ว่าถ้าปลาของเรายังไงก็
ไม่ขาดหรอก
โหกุ้งนะ โหทั้งตัวเกี่ยว เอาเลยลาวเลย
ปลาอะไร
ข้างปาน
ข้างปานแรงมันเยอะนะ เนี่ยค่ะ
ไม่อัดพี่ใดคนเดียวตกพร้อมกันนะ อย่าทำอย่างนี้ดิ
มันตัวเล็ก กลับบ้านแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ได้ปลาเยอะมากค่ะ มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวสวยค่ะ ตัวใหญ่ มีปลากระมงค่ะ ปลาข้างปาน แล้วก็ปลาเล็กๆอื่นด้วยอะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องดูดี Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช้เบอร์แบบเบอร์ 10 นี่ มาไป
เราบอกแล้วว่าปลาใหญ่
ไม่พอใจ ไม่พอใจ
ไปเอาหัวไปแล้ว
เห็นไหม
โอ้โอ้ โอ้ย
ถ่ายไปถ่ายไป
อยู่ค่ะ
กระโบงอีกแล้วกล้องไฟตู้โอ้โห
โอ้ โอ้ ข้างปานค่ะ ตัวสวยเลยค่ะ
เอาไปแล้วอะนะ นี่เอาเหยื่อพี่ไปแล้ว เอาหัวปลาพี่ไปแล้ว
ดูดิ